วิ่งมาแล้วน้องมี่วิ่งมาแล้วจะวิ่งไปไหน ว้าอ่ะสายทางนี้ทางนี้ ทางนี้ไป เป็นดอกฝนมันตกแล้วมันเป็นดอกไม้เร็ว
เก็บดอกไม้ ดอกใจ
หันหน้ามาหน่อย สวยจังเลยอ่ะหันหน้าเข้าไป ความลื่น ลื่นไหมครับ ความลื่นจังเลยฝนมาแล้วเนี่ยพอละ ฝนตกแล้วเข้าบ้านดีกว่า พอแล้วเข้าบ้าน เองเลยฝนตกแล้ว อ๋อ
ใครอ่ะ
มัน